สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนเสียงแจวแจวยายรินมาอีกแล้วพี่น้องจ้ามานั่งแผ่แว่อยู่ในสตูดิโอส่วนตัวคือเก่านั่นแหละพี่น้องค่ะ เป็นจังใดอยู่ดีมีแห้งบ่คะ <laughs> ทักทายอ้ายน้องสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะกราบขอบบุญขอบคุณหลายหลายทุกๆกำลังแรงใจทุกๆความคิดเห็นที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ยายรินอ่านแล้วมีความสุขหลายหลายค่ะมีความสุขหลายๆบอกตรงๆขอบคุณจากใจนะคะจากใจยายรินค่ะค่ะถ้าบ่มีพี่มีน้องยายรินกะบ่มีกำลังแรงใจสิมานั่งเว้าจ่อยๆถึงเรื่องเล่าต่างๆให้พี่ให้น้องฟังเนาะค่ะเนาะค่ะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะค่ะมื้อนี้เฮาสิมาเว้ากันเรื่องอันฝรั่งเฒ่าเด้พี่น้องเอาอีกละฝรั่งเฒ่านี่สำคัญเด้ <laughs> ฝรั่งวัยเกษียณพี่น้องค่ะฝรั่งวัยเกษียณอยากมีเมียไทยแต่แต่ว่าถามคำถามนี่ขึ้นมาพี่น้องสิมีความคิดว่าจังใดถามคำถามอีหยังบ่ติอ่าอยากได้สาวไทยมาเป็นลูกเป็นเมียใกล้สิเกษียณแล้วสิหาหม่องตั้งหลักปักฐานว่าซั่นเถาะพี่น้องค่ะบอกง่ายๆเนาะค่ะเนาะค่ะฝรั่งสอบถามว่าสาวไทยผู้นี้มีบ้านช่องห้องหอไหมมีที่ดินที่ไร่ที่นาหรือเปล่ามีรากฐานที่มั่นคงหรือยังฮะพี่น้องสำหรับผู้ใดที่คบหาฝรั่งอยู่นี่อืมคุยกันทางออนไลน์ก็ดีเนาะค่ะเนาะเขาเว็บไซต์หาคู่ก็ดีคันเขาถามจังซี่อย่าสู่ฟ้าวหัวยุ่มยุ่มเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นเขาสิสร้างให้เจ้าเด้ <laughs> หลายๆคนก็สิโอ้ยเขาถามจังซี่แม่นแล้วบาดนี่ถือคักแล้วถือผู้ดีคักแล้วเขาสิสร้างให้เฮาได้นี่ว่าเออบ่แม่นดอกค่ะพี่น้องค่ะฝรั่งในวัยเกษียณหลายๆคนมีหลายๆด้านหลายๆมุมมองเนาะเนาะหลายๆคนผู้เพิ่นบ่เคยมีเมียไทยเสียเลยถ้าเพิ่นไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยในวัยเกษียณของเพิ่นเพิ่นก็สิอ่าอยากมีอยากหาผู้สาวที่มีรากฐานแล้วเนาะค่ะเนาะอย่างเช่นมีบ้านมีซองอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งแล้วอ่ามีที่ดินที่ดอนที่พ่อที่สิได้อยู่ได้เซาอันนี้เว้าบ่แม่นฝรั่งสิไปกอบโกยอีหยังกับเฮาเด้พี่น้องค่ะความฉลาดของฝรั่งเขาคิดไกลค่ะพี่น้องค่ะก็คือถ้าเรามีบ้านมีช่องห้องหอแล้วถ้าเขาอยู่กินกับเราเนี่ยเขาเลือกที่จะใช้ชีวิตกับเราเป็นผู้บ่าวผู้สาวหรือว่าอาจสิจดทะเบียนสมรสกันถึงขั้นนั้นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิบ่ได้ควักเงินมาสร้างมาแปลงหลายเด้พี่น้อง เพิ่นอาจสิแพงเงินไปไว้ถ้าใช้อย่างอื่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องอาจสิเข้าใจว่าอุ้ยผู้ใดเขาได้ฝรั่งเฒ่าเขาก็สร้างกันบึ้มบึ้มบ้านหลังละสามล้านสี่ล้านค่ะหลายๆท่านที่เพิ่นมีธุรกิจมีอสังหาริมทรัพย์มีเงินก้อนใหญ่ๆเพิ่นก็เฮ็ดได้ค่ะพี่น้องค่ะแต่ฝรั่งหลายๆคนเพิ่นก็ถามค่ะพี่น้องเพิ่นมีความคิดที่กว้างไกลก็คือถ้ามีแฟนคนไทยที่มีที่หลับที่นอนมีบ้านช่องห้องหออยู่แล้วเพิ่นมีกำไรค่ะพี่น้องค่ะชีวิตเพิ่นมีกำไรหลายขึ้นเพิ่นบ่ต้องควักเงินที่เพิ่นมีอยู่แล้วออกมาสร้างมาแปลงเพิ่มเติมเนาะค่ะเนาะก็คือเฮาเนี่ยล่ะพี่น้องเฮาไปซื้องัวซื้อควายเฮาก็อยากได้ลูกงัวลูกควายนำแม่นบ่ซื้อแม่ได้ลูกหรือก็ได้กำไรขึ้นมาเลี้ยงใหญ่ขึ้นเฮาไปขายเฮาก็ได้ทุนได้กำไรขึ้นมาก็คือฝรั่งเนี่ยล่ะฝรั่งอยากได้เฮาเขาก็อยากได้ผู้ที่มีที่ดินที่ดอนพอที่เขาคันมีแต่ที่ดินว่างเปล่าบ่ได้มีบ้านเขาใจดีมาอยู่นำเฮาเขาก็อาจสิสร้างบ้านบนที่ดินผืนนั้นเพื่อที่สิใช้ชีวิตอยู่กับเฮาพี่น้องค่ะค่ะนี่คือเป็นหยังฝรั่งจังค่อยถามพี่น้องแล้วบัดนี้เอาเปรียบเทียบใส่กันกับตัวเฮาถ้าฝรั่งมีแต่ตัวเราอยากได้ไหมอ่ะเฮาก็บ่อยากได้แล้วชีวิตของเฮาก็ลำบากอยู่แล้วเฮาเอาเฮาก็อยากได้ความสุขสำบายขึ้นมาจากเก่าแน่แม่นบ่พี่น้องว่าอยากได้กำไรขึ้นมาแน่จักหน่อยค่ะฝรั่งเฒ่าฝรั่งวัยเกษียณบ่แม่นว่าเพิ่นสิมีเงินหมดซุคนเด้อพี่น้องผู้มีก็มีมีผู้บ่มีก็หลายผู้มีแต่จะพอได้กินได้อยากเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเพิ่นเมาะๆแมะๆก็มีค่ะพี่น้องค่ะมีหลากหลายมุมค่ะพี่น้องมีหลากหลายชีวิตขึ้นอยู่กับว่าเจ้าสิเลือกเอาผู้จังใดค่ะพี่น้องสำหรับฝรั่งวัยเกษียณผู้เพิ่นยังเดินทางได้อยู่ยังแข็งแรงแข็งแรงอยากใช้ชีวิตบั้นปลายกับสาวไทยไปโดนๆเพิ่นก็มองหาในจุดนี้พี่น้องค่ะเพราะว่าเพิ่นก็บ่อยากควักอยากจกเนาะค่ะเนาะก็ให้พี่น้องคิดเอาว่าพี่น้องสิเอาบ่แบบนี้นะค่ะถ้าพี่น้องบ่รังเกียจว่าเพิ่นสอบถามความเป็นอยู่ของเฮาตรงจุดนี้มาถ้าพี่น้องบ่รังเกียจพี่น้องอยากสิลองใช้ชีวิตกับเพิ่นสายฝอเนาะค่ะเนาะอยากสิลองใช้ชีวิตกับเพิ่นเบิ่งก็ได้พี่น้องค่ะคนเราลองได้ค่ะพี่น้องถ้าบ่ถือบ่ต้องบ่แม่นก็ปะหาผู้ใหม่ซ้ำนั่นล่ะอ่าอันบ่ได้ยากปานนั้นค่ะชีวิตทั้งชีวิตเนาะค่ะเนาะค่ะแต่ว่าถ้าอยู่นำกันไปแล้วได้ดูแลเพิ่งพาอาศัยกันแล้วบ่ว่าสิเกษียณก็ดีบ่ได้เกษียณก็ดีมันก็เกิดความฮักความแพงความเมตตาสงสารขึ้นต่อกันสันเด้พี่น้องค่ะถ้าฝรั่งเฒ่าเพิ่นดีเนาะค่ะเนาะเพิ่นบ่ได้มาออกเงินสร้างบ้านสร้างซองให้เฮาแต่ว่าเพิ่นอาจสิเกื้อหนุนจุนเจือเฮาในทิศทางอื่นที่ที่เฮาบ่มีเฮาบ่ได้ อันนี้ก็เกิดขึ้นได้พี่น้องเฮาบ่สามารถที่สิคาดหวังอันใดว่าเขาสิให้หรือบ่ให้แต่ที่แน่ๆฝรั่งปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่ เพิ่นก็อยากได้สาวไทยเฮาผู้ที่มีอยู่แล้วพี่น้อง ค่ะผู้ที่มีอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิได้ควักหน่อยลงแน่แต่ถ้าสำหรับผู้ที่บ่มีเสียเลยเพิ่นก็ยินดีที่สิให้เด้คันผู้นั้นเพิ่นมีพี่น้องฝรั่งบางคนน่ะทำงานเก็บเงินจนว่าเฒ่าจนว่าเกษียณงานบ่เคยบ่เคยมีแฟนคนไทยแต่ว่าอาจจะมีแฟนอ่าฝรั่งเนาะค่ะเนาะ ขออภัยค่ะ อาจสิมีแฟนฝรั่งอาจสิมีลูกมีเต้านำกันค่ะพี่น้องคะส่วนหนึ่งเขาก็ให้ลูกให้เต้าเขาส่วนหนึ่งเนาะอีกส่วนหนึ่งเขาก็สิหอบโบยบินกลับไปเมืองไทยพุ่นล่ะพี่น้องหลายๆคนฝรั่งหอบเงินล้านไปแต่งก็มีเด้อพี่น้อง ยายลินสิมาเว้าให้ฟังอยู่ได้เรื่องนี้นะจ้ะหลายๆคนอันเพิ่นก็หอบเงินไปแต่งเด้อพี่น้องอ่าปากเล่าก็ดีดีเด้เออขอบ้านได้บ้านขอรถได้รถค่ะบนที่ดินของตัวเองพี่น้องค่ะเรื่องนี้เดี๋ยวยายลินสิมาขยายให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อคักอีหลีจวดอีหลีพี่น้องคลิปนี้นะค่ะส่วนคลิปนี้ฝรั่งผู้เพิ่นอยากได้เมียเพิ่นก็สิ สิมีความไตร่ตรองไว้แล้วล่ะพี่น้องแล้วพี่น้องฟังแล้วพี่น้องคิดจังใดคะค่ะสำหรับตัวยายลินเองยายลินก็อยากได้คนที่มีหลักฐานแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่าชีวิตของเฮาก็ลำบากมานานเพียงพอหากเราจะมีใครอีกสักคนนึงเฮาก็อยากได้ผู้ที่เพิ่นอัน มีหลักมีฐานหรือว่า อ่าใช้ชีวิตมานานเพียงพอจนว่าสิเกษียณแล้ว มันเฮ็ดให้ยายลินมีความรู้สึกว่าอ่า ชีวิตเฮา จะมีความมั่นคงมากขึ้น กว่าที่เป็นอยู่เนาะค่ะเนาะถ้ายายลินสิต้องเลือกยายลินก็สิเลือกประมาณนี้ล่ะเลือกผู้ชายที่ใกล้ที่สิเกษียณแล้วเนาะค่ะเนาะอ่าใช้เวลาเหมาะๆแมะๆอยู่นำกันช่วงบั้นปลายชีวิตไปนำกันค่อยเว้าค่อยจากันไปเนาะค่ะเนาะยายลินบ่ได้รังเกียจผู้ชายสูงอายุนะคะยายลินบ่มักเอ่อคนที่อ่อนกว่า อ่า <laughs> ยายลินก็มักคนอายุห้าสิบไปฮอดหกสิบ หกสิบสองยังยังบ่เกินหกสิบห้าถ้ายังดูดีอยู่นะคะค่ะฝรั่งส่วนใหญ่แล้วที่เพิ่นดูแลเจ้าของดีหกสิบห้าก็จะเหมือนคนห้าสิบปีนะคะเพิ่นสิดูแลเจ้าของดียายลินบ่รังเกียจค่ะแต่ว่ายายลินก็ต้องเบิ่งคือกันว่า เพิ่นไปจั่งใดมาจั่งใดค่ะ มันค่อนข้างสิละเอียดอ่อนกับการที่สิใช้ชีวิตใหม่กับไผสักคนหนึ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ ถ้าถามว่าทำไมต้องเรื่องเยอะเรื่องมาก มันเป็นชีวิตของเราค่ะพี่น้องคะ มันเป็นชีวิตทั้งชีวิตของเรา เราก็ต้องเรื่องมากขึ้นนิดนึง เพื่อความปลอดภัย เพื่อความอ่าแน่นหนามั่นคงของเฮาเองเนาะค่ะเนาะค่ะ ดังนั้นแล้ว ฝรั่งวัยเกษียณที่อยากมีเมียไทยแต่มองหาผู้หญิงไทยที่มีบ้านหรือยังมีที่ดินหรือยัง พี่ๆน้องๆมีความเห็นว่าจังใดแน่หลังจากฟังคลิปนี้จบแล้ว ลงในคอมเมนต์อีกคือเก่าพี่น้องคะให้ยายลินได้อ่านนำแน่ว่าที่ยายลินเว้ามานี่ มีหม่องใดติดขัดขัดข้องบ่คะอ่าหรือว่ายายลินให้ข้อมูลให้ความรู้หรือว่าอ่านำออกมาอ่าบ่ถูกบ่ต้องก็สามารถติชมมาได้นะคะ ติเพื่อก่อค่ะพี่น้องคะชมก็รับไว้ติยายลินก็สินำมาปรับปรุงแก้ไขให้ได้ดีขึ้นกว่าเก่าเนาะค่ะเนาะค่ะ คลิปนี้ก็หลายเติบอีกคือเก่านั่นล่ะพี่น้องมาเว้าถึงเรื่องอันฝรั่งวัยเกษียณอยากมีเมียไทย แต่ทำไมถามคำถามนี้เนาะค่ะเนาะค่ะยายลินก็มีมาแบ่งมาปันอ้ายน้องสุผู้สุคน เป็นจังใดสายฝอฟังแล้วรู้สึกจังใดแน่คะค่ะยายลินเอามาแบ่งปันในอีกมุมหนึ่งเนาะค่ะเนาะทุกสิ่งทุกอย่างก็บ่ได้ที่เป็นแบบนี้เสมอไปดอกค่ะบ่ว่าท่านสิคบหาชาวต่างชาติสูงอายุก็ดีบ่ได้สูงอายุก็ดีก็ขอให้ประสบโชคดีพ้อคนดีๆที่สามารถอุปถัมภ์ค้ำชูเฮาได้พ้อคนดีเด้อค่ะเด้อค่ะ จังใดก็ให้อ้ายน้องลุงป้าอาวอาสุผู้สุคนอยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เขามาเยี่ยมมาซองมาเบิงมาให้กำลังใจอยู่เสมอมา คลิปนี้ลาไปแล้วพี่น้องคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย